สนับสนุนโดยโรงแรมเซนต์เจมส์และหนังสือพิมพ์ Global Business
ส่วนที่สองครับนะครับคุณคุณธวัฒน์ ผมขออนุญาตที่จะมาจัดระเบียบในเรื่องของฐานข้อมูล ฐานข้อมูลของบริษัทที่ผมจะต้องรู้ที่ผมจะต้องดู
ฐานข้อมูลของบริษัท อืมอืม
ฐานข้อมูลแผนการจ่ายผลตอบแทน
ครับ
เป็นหัวใจของบริษัท
อืมอืม
นะครับต้องต้องเข้ามาอยู่ในระบบของผมนะ
ครับ
ว่าบริษัทกนั้นมีการจ่ายแผนมีการจ่ายผลตอบแทน ผู้จำหน่ายอิสระเขาอย่างไร
ครับ
นะครับมันเป็นไปได้ไหม
อืม
ไม่ใช่จ่ายผลตอบแทนเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ พี วี เป็นไปได้ไหมนี่อย่างเงี้ยผมผมผมต้องมีมีมีข้อมูลผม
ครับ
ข้อมูลส่วนที่สองข้อมูลของสินค้า
อืม
แต่ละบริษัทผมต้องรู้ข้อมูลของบริษัทว่าบริษัทมีสินค้าอะไรบ้าง
ครับ
นะครับซึ่งตรงเนี้ยฐานข้อมูลตรงเนี้ยผมไปเชื่อมโยงกับสถาบันรหัสสากล
อ๋อ
ของสภาอุตสาหกรรม
สภาอุตสาหกรรมครับ
นะครับซึ่งเรา เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะ
ครับ
จะเอาฐานข้อมูลของสินค้าของบริษัทขายตรงเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบฐานข้อมูลของรหัสสากล
อ๋อ
ซึ่งรหัสสากลเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่สิบสามหลัก
ครับ
นะครับเหมือนเหมือนอย.
ครับ ออยฮะครับ
เหมือนกันนะ นะฮะแต่ว่าคนละเรื่องกันนะ
ครับ
ตัวเลขสิบสามหลักของรหัสสากลเนี่ยจะบ่งบอกหลายเรื่อง
ครับ
หนึ่ง สามตัวแรกคือรหัสประเทศ
อ๋อจากประเทศไหน
นะสมมติบริษัทขายตรงเนี่ยเอาไปขายในต่างประเทศในอาเซียนเนี่ย
ครับ
สามตัวแรกเขารู้เลยไปจากประเทศไทย
มาจากประเทศไหนอ่าครับ
นะครับมีรหัสอยู่นะ
ครับ
ห้าตัวต่อมาเป็นรหัสของผู้ประกอบธุรกิจ
อืมบริษัทไหนนะฮะ
นะเป็นบริษัทไหนที่อยู่อยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับเป็นบริษัทผู้ผลิตหรือบริษัทนำเข้าหรือบริษัทจัดจำหน่าย
ครับ ครับ
ห้าตัวต่อมานั้นเป็นคุณสมบัติของบริษัท
อ่า
สี่ตัวต่อมาเป็นเรื่องของคุณสมบัติของสินค้า
อืมมาตรฐาน
นะครับเป็นสินค้าสินค้าประเภทอะไรคุณสมบัติสินค้าเป็นยังไง
ครับ ครับ
รายละเอียดเป็นไงเป็นสี่ตัวแรกและตัวสุดท้ายตัวที่สิบสามก็คือรหัสการลงทะเบียน
อืม
ของสินค้าแต่ละประเภทนั้น
อืม
ท่านฟังอย่างนี้แล้วบอกโอเคผมก็เอาตัวเลขสามร้อยห้าสิบสามบริษัท
ครับ
ที่เป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยส่งไปให้สถาบันรหัสสากลตรวจสอบที่ว่าในสามร้อยห้าสิบสามบริษัทเนี่ยมีลงรายการในรหัสสากลเนี่ยอยู่กี่บริษัท
มี
ตอบมาโอ้โหตกใจ
เท่าไหร่ครับ
มีแค่สามบริษัท
แค่สามบริษัทนะครับ
เพราะงั้นผมต้องจัดระเบียบนะครับคำว่าจัดระเบียบหมายว่าจัดระเบียบเพื่อท่านด้วย
อืม ครับ
นะจัดระเบียบเพื่อประชาชนเขาด้วยใช่ไหมว่าสมมติประชาชนไปซื้อสินค้ามาแล้วมีรหัสสิบสามหลักเกิดขึ้นประชาชนจดเลขสิบสามหลักร้องเรียนผมผมรู้เลยว่านี่มาจากประเทศไหน
ครับ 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 จากไหนมาจากไหน
บริษัทไหนสินค้าเป็นยังไง
ครับ อืม
นะครับมันเป็นความสะดวกของสังคมเพราะงั้นทั่วโลกเนี่ยเขาใช้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
และเรื่องรหัสสากลเนี่ยผมไปรับข้อมูลมาจากอาเซียน
ครับ
ประชุมไปที่บรูไนนะครับเขาบอกว่าอยากให้ในอาเซียนสิบประเทศเนี่ยมีรหัสสากลของสินค้า ผมก็มาจุดประกาย
อืม
เอ็ม โอ ยู กับสภาอุตสาหกรรม
ครับ
และก็มากำหนดที่ว่าสินค้าขายตรงเนี่ยเดี๋ยวนี้ขณะนี้ท่านขายทั้งในประเทศท่านขายทั้งต่างประเทศ
ใช่ครับ
งั้นควรที่จะมีรหัสสากลที่เป็นสากลเขาใช้อยู่นะครับอันนี้ส่วนที่สอง
นั่นคือหมายหมายความว่าตัวรหัสสินค้าเนี่ยในอนาคต ธุรกิจขายตรงทุกบริษัทที่ขายสินค้าต้องใช้รหัสตัวนี้ใช่ไหมครับ
ต้องทำ
ต้องทำเลยถือว่าเป็นของครับ
นะขอร้องต้องทำ นะครับเพราะเป็นเรื่องที่ถามว่าไม่ทำได้ไหมก็เรื่องคุณ
ฮะ ครับ
นะครับแต่คุณก็ไม่ได้อยู่ในกรอบของนี้
อืม
นะคุณก็แสดงเจตนาเหมือนกันนะ
อ่า
เอ๊ะทำไมไม่ทำ
อ่าใช่
นะครับการทำเนี่ยก็อาจจะต้องมีเสียค่าใช้จ่ายให้กับทางทางรหัสสากลผมดูแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมที่จะเข้าอยู่ในระบบเขาจะเอาสินค้าของท่านกี่รายการก็แล้วแต่
ครับ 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 อืม ครับ
นะครับมาจัดระบบ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นความสะดวกสะดวกตรงที่ว่าหนึ่งบริษัทก็จะรู้สินค้าของบริษัทอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มีหมายเลขกำกับอยู่แล้วและสองก็คือการที่บริษัทจะเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมสินค้าแจ้งผมขึ้นมาจากเดิมมีร้อยหนึ่งแล้วเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบเนี่ยไอ้ยี่สิบคืออะไรเนี่ยอยู่ในรหัสสากลผมก็มีฐานข้อมูลตรงนี้อยู่ด้วย
ครับ ครับ ครับ
เพราะงั้นมันเป็นความสะดวกระหว่างภาครัฐในนามของผมกับกับติดตามสะดวกทั้งผู้ประกอบการสะดวกทั้งผู้บริโภค
ครับ ผู้ประกอบการผู้ผู้บริโภคด้วย
นะครับท่านเห็นภาพเชื่อมโยงกันนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่สองที่ผมจะดำเนินการก็คือในเรื่องของจัดฐานข้อมูล
ครับ ใช่ครับ ฐานข้อมูล
นะครับฐานข้อมูลในเรื่องเหล่านี้ครับครับ
ครับในส่วนที่สามแล้วฮะ
ส่วนที่สามเนี่ยก็อาจจะเชื่อมโยงส่วนที่สองนิดนึงนะครับว่าขณะนี้มันมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการโฆษณา โฆษณาขายสินค้าทางสื่อโทรทัศน์ดาวเทียม
ครับ
ทางสื่อวิทยุชุมชน
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง อาหารเสริม
อาหารเสริม
อาหารเสริมเนี่ยผมมั่นใจละร้อยละเกือบแปดสิบเป็นเรื่องธุรกิจขายตรงขาย
ครับ
นะครับขายนะ
ครับขาย
นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีข้อมูลมาแล้วผมได้คุยอย่าง พิจารณาแผนปฏิบัติการกันนะครับกับสมาคมเคเบิลทีวีสมาคมโทรทัศน์ดาวเทียมบริษัทไทยคมและก็ส่วนราชการอื่นเขาบอกว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยมีทำการโฆษณาผ่านสื่อเหล่านี้ด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเยอะมาก
มากมายนะครับ
นะครับ
ครับ
ทานอาหารแล้วทานอาหารเสริมแล้วเป็นยารักษาโรคซึ่งมันไม่ถูกอยู่แล้วนะ
อือฮึ ครับ
อาหารเสริมก็คืออาหารเสริมมันไม่ใช่ยา
อาหารเสริมอ่า ครับ
นะทานอาหารทานสินค้า เหล่านี้ไปนะครับท่านจะแข็งจะแรงจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมด
อ่า ครับ
ผมดูแล้วว่ามันเป็นการกำกับดูแลตรงนี้
อือฮึ
เพราะงั้นลำดับต่อไปในช่วงอีก สามสี่ เดือนที่จะสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย จะขอทบทวนการทำธุรกิจขายตรงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับโดยเชิญธุรกิจขายตรงทั้ง สามร้อยห้าสิบสาม บริษัทนะครับมามาทบทวนในการโฆษณาสินค้าผ่านทั้งสื่อเหล่านี้
อือฮึ
ว่าจะต้องมีความเป็นธรรมอย่างไร
ครับ
นะครับท่านรู้ไหมว่าสิ่งที่ท่านผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วให้ คนทำการโฆษณาเนี่ยมันอยู่ในกรอบของกฎหมายหรือไม่
ครับ
อันนี้ต้องคุยกับเจ้าของบริษัทด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สามที่ผมจะดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็จะมาเร่งรัดเร่งรัดในการที่จะมอบตราสัญลักษณ์เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับสร้างความเข้าใจมากขึ้นนะหลายท่านก็ยังหงุดหงิดเอ๊ะทำไมต้องมาสังกัดสังกัดสมาคมผมมีเหตุผล
อือฮึ
ผมมีเหตุผลว่าอยากให้สมาคมได้ตรวจสอบกันก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้สร้างความเข้าใจแล้วก็อยากจะเชิญชวนมารับตราสัญลักษณ์ของสคบ
ครับ
นะครับสร้างความมั่นใจการบริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ครับ ทีนี้ในในส่วนของผู้บริโภคเองนะครับ ถ้าธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ ไม่ได้รับตราสัญลักษณ์ของสคบ และในในอนาคตสินค้าที่ตัวเองขายอยู่ก็ไม่มีรหัสอย่างที่ท่านได้พูดมาเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายหรือว่ายังไงครับ
เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่มีกฎหมายบังคับ
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่เป็นนโยบายการคุ้มครองบริโภคของรัฐบาล
ครับ
ที่จะสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัย สร้างความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภค
ครับ
และเราก็อยากจะส่งเสริมธุรกิจนะครับธุรกิจที่ท่านมีจริยธรรมท่านคำนึงถึงสังคมนะครับสังคมผู้บริโภคนะครับสังคมโดยส่วนรวม
ครับ ครับ
เราก็ยกย่องเชิดชูท่าน
ครับ
อันนี้เป็นภาครัฐนะ
ครับ
นะครับภาครัฐที่ยกยูเชิดเชิดเชิดชูผู้ประกอบการที่ดี
ครับ
นะครับที่มีคุณธรรม
ครับ
และนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ดีเราจะปล่อยเอาไว้ผมก็ไม่ปล่อยนะครับ
อือฮึ
ในช่วงที่ผมเป็นเลขาธิการสคบมา ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็เพิกถอนธุรกิจขายตรงไปสองบริษัท นะครับที่กระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย
อืม ครับ ครับ
กฎหมายหมายความว่ากฎหมายทั้งสคบและกฎหมายอื่นด้วย
ครับ
นะครับเช่นไประดมทุนระดมเงินนะครับระดมสินค้า เอามาขายนะครับระดมระดมระดมคนระดมเครือข่ายนี่ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ
ครับใช่ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งระดมเงินก็ผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับใครอยากได้เงิน สี่หมื่น เอาเงินมาลงขัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เนี่ย
อืมอืม
นะครับ ชาวบ้านก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาพอเสร็จเรียบร้อยได้
ครับ
สี่หมื่น ไอ้ แล้วก็หายไปเลยได้หนเดียวเนี่ยสูญเสียเศรษฐกิจมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นในส่วนที่ปราบปรามก็ต้องว่ากันไป
ครับ ครับ ครับ
งั้นการจัดระเบียบของสคบภายในเนี่ยนะครับผมก็จัดระเบียบในในในส่วนที่จะดูแลธุรกิจขายตรงก็คือให้มีสามส่วน
ครับ ครับ
ส่วนแรกคือส่วนจดทะเบียน
อืมฮึ
นะครับส่วนจดทะเบียนเนี่ยผมนำเรียนนะครับในอดีตก็มีเสียงคอรหาว่ามามาขอจดทะเบียนธุรกิจขายตรงที่สคบแล้วจะต้องเสียเงินนะครับสองแสนสามแสนบาทเอาไปให้ใคร
อืมฮึ
นะครับก็มีข้อมูลนะครับเอาไปให้คนนั้นนะครับคนนั้นบอกมาให้คนนี้นะครับมันก็ยังจับตัวกันไม่ค่อยได้
ครับ อืม
นะครับแต่มีข้อมูลเพราะฉะนั้นตรงนี้การจดทะเบียนขายตรงกับเรียนทางผู้ชมเลยนะครับว่าไม่เสียค่าจดทะเบียนในทั้งสิ้นและผมกำลังจะเร่งรัดเวลาให้มันเร็วขึ้นจะแยกแยะว่าสิ่งที่ท่านทำธุรกิจขายตรงเนี่ยท่านมาขอเพิ่มเติมรายการสินค้า
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับท่านขอเปลี่ยนแปลงกรรมการเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ต้องมาพิจารณากันมากมายเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าการทำธุรกิจขายตรงที่จดทะเบียนใหม่นะอันนั้นเป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
นะแผนการตลาดเป็นยังไงจัดผลตอบแทนเป็นยังไงสินค้าอยู่ในกรอบกฎหมายใดตรงนั้นอาจจะพิถีพิถันหน่อยแต่ในเรื่องเรื่องเบื้องต้นเนี่ยมาจดทะเบียนจดแจ้งเฉยๆเนี่ยผมผมบอกว่าอย่างเงี้ยมา
ครับ
จดเป็นมายื่นวันนี้ตรวจสอบวันทั้งวันเซ็นไปได้เลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ในจดทะเบียนขายตรงเนี่ยผมขอพบก่อน
ครับ
ก่อนที่จะผมลงนาม
อืม
อนุญาตขายตรงเนี่ยผมขอพบผู้ผู้แทนบริษัทก่อน
ครับ ครับ
นะหรือผู้มีอำนาจของบริษัทขอพบเพื่อถามคำสามสามคำ หนึ่งท่านจดทะเบียนกับสคบมาเนี่ยเสียเงินการจดทะเบียนมาหรือไม่
อืม
นะครับท่านมาเองท่านไม่ต้องมอบใครมา
ครับ ครับ
บางทีก็มีรับจ้างจดทะเบียนมานะครับเสียสองแสนสามแสนไม่ต้องเสียมาติดต่อเจ้าหน้าที่สคบ
ครับ อืม
คำถามที่สองธุรกิจท่านเนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้าง สินค้าอะไรบ้าง
ครับ
นะกาแฟเราเลิกกันแล้วทีเถอะนะครับทุกบริษัทมีกาแฟหมดเลยมันมันอะไรกันนักหนานะเพราะเอาสินค้าอื่นที่ที่ไปเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคดีกว่านะเป็นความรู้สึกนะ
อืม ครับ
ท่านจะเห็นว่าทุกบริษัทมีขายกาแฟหมด
ขายกาแฟทุกอย่างเลย
นะครับส่งเสริมทานกาแฟกันมากมายเหลือเกินนะครับอันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะประการที่สามที่จะถามก็คือโฆษณาผ่านทางสื่อไหนบ้าง
<laughs> ครับ อืม
ผมก็อยากมาดูการโฆษณาเพื่อความเป็นธรรมของสังคม
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้สังคมเอ่อเรียกร้องให้สคบเข้ามาจัดการในเรื่องของการโฆษณาผ่านสื่อที่ไม่เหมาะสม
ครับ
นะครับก็ถามสามคำนี้ก็ด้วยความกรุณาด้วยดีนะครับและขณะนี้ก็มีหลายบริษัทที่เชิญผมไปร่วมงานไปเปิดงานผมก็ไปเห็นกิจการของท่านแล้วบางทีโอ้โหเห็นแล้วก็น่าภูมิใจ
ครับ อืม ครับ
ภูมิใจที่มีเครือข่ายมากมายภูมิใจที่มีรายได้สูงๆ
ครับ ครับ
นะครับคือภูมิใจที่สร้างประโยชน์ให้กับทางผู้จำหน่ายอิสระ
ครับ
นะครับผมถือว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยท่านหลายท่านก็บอกว่าไปทำขายตรงนะครับหลบๆซ่อนๆครับเป็นธุรกิจที่ไม่เปิดเผยเป็นธุรกิจที่ไม่มีเกียรติผมถือว่าผู้แทนจำหน่ายอิสระนะครับท่าน ท่านเป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติปีหนึ่งเนี่ยถ้าสร้างรายได้ให้ประเทศชาติเป็นแสนล้านเพราะงั้นผมยกย่องชื่นชูเชิดชูนะครับแล้วก็ในลำดับต่อไปอาจจะมีการประกวดผู้จำหน่ายอิสระดีเด่นก็ได้นะ
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นนโยบายที่ที่เราอยากจะส่งเสริมสังคมนะครับนะครับ
อืมอืมครับ ครับ เอ๊ะถ้าอย่างนี้เอ่อฟังดูแล้วเนี่ยนะครับเอ่อดูเหมือนว่ามาตรฐานของธุรกิจขายตรงไทยในอนาคตอันใกล้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นมานะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคก็จะได้รับการคุ้มครองป้องเอ่อปกป้องเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
เอ่อถ้ามองถึงว่าในฐานะที่เป็นผู้บริโภคซึ่งอาจจะรวมถึงนักธุรกิจอิสระที่ทำอยู่ในวงการขายตรงเนี่ยนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการสคบเนี่ยจะแนะนำได้ไหมครับว่า มีข้อสังเกตอย่างไรว่าธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย
โอ้
มันมันเป็นเรื่องหลอกลวงหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันถูกต้องหรือยังนะครับ
โอเค ดีตรงใจตรงใจ
ครับ
ดูเป็นเบื้องต้นก่อนเลยว่าถ้าเราจะเข้าไปทำธุรกิจขายตรงเนี่ย จะต้องได้รายได้มาจากการนำสินค้าไปขาย
ต้องขายสินค้านะครับ
ชัดเจน
ครับ
ถ้าธุรกิจใดที่ไม่มีสินค้า แล้วรวยแล้วรวยอีกเนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้
ครับ
การที่ไประดมเงินชาวบ้านเข้ามาและได้ผลตอบแทนจากการระดมเงินระดมคนไอ้นี่ผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับไปหาคนหนึ่งมาได้สามร้อย สองคนหกร้อย สามคนเก้าร้อยอย่างเงี้ยผิดกฎหมาย
อ่าค่าหัวนะครับนะฮะ
นะครับค่าหัวนะผิดมาตราสิบเก้าของผมเนี่ยจำคุกหลายปีนะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าจะมีรายได้จากการนำสินค้าไปขายขยันมากได้มากอย่างนี้ชัดเจน
ครับ
นะครับผมไม่ต้องพูดภาษากฎหมายผมพูดภาษาพื้นๆเนี่ย
ครับ
และชาวบ้านถ้าอยากจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับธุรกิจไหนที่มันโอเคธุรกิจไหนที่มันที่มันไม่โอเคธุรกิจแบบตรงธุรกิจแบบไม่ตรง
ครับ
นะครับถ้ามีรายได้จากการนำสินค้าไปขายแสดงว่าโอเคบริษัทนี้ยั่งยืน
อืม
ถ้าบริษัทบอกว่าไประดมคนมา สามคนให้เก้าร้อย คนละสามร้อยอย่างเงี้ยไม่ยั่งยืน
ครับ
และผิดกฎหมายด้วยนะผมเพิกถอนมาสองบริษัทแล้วก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ใครจะไปเป็นสมาชิกที่มีรายได้เอาเงินมาลงขัน สองพันห้าร้อยหกสิบบาท
อืม
นะครับและมีหุ้นอีก
ครับ
ห้าพัน หุ้นหุ้นละสิบบาท ห้าหมื่น บาทอย่างนี้ไม่ใช่ขายสินค้าเป็นการระดมเงิน
อืม อืม ครับ
ระดมทุนระดมเครือข่าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เฝ้าจับตาดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าในการที่จดทะเบียนขายตรงเนี่ยมีใครที่ขายไม่ตรงบ้าง
อืม
ขายไม่ตรงผมเพิกถอน
ครับ
ดี เอส ไอ ดำเนินคดี ผมคุยกับท่านอธิบดีธาริศเพ็งดิตแล้วนะครับว่าเราจะประสานความร่วมมือด้วยความใกล้ชิดนะครับแล้วก็ประสานความรวดเร็วในการที่จะตัดปัญหาที่ทำให้มันเรื้อรังในเชิงธุรกิจนะครับผมมั่นใจนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ท่านธาริศไปจับวันที่สิบเอ็ดที่สิบกุมภาพันธ์สิบเอ็ดผมเพิกถอนเลย
ครับ อืม
แม้จะฟ้องผม
ครับ
แต่ผมมีข้อมูลว่าท่านทำการฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับงั้นฝากพี่น้องด้วยว่าการระดมเครือข่าย
อืม ครับ
การระดมเงินถือเป็นการผิดกฎหมายในธุรกิจขายตรง แล้วท่านไม่ต้องอาศัยความโลภนะโทษนะ
ครับ
หลายท่านก็บอกว่าอยากได้เงินนะ
อืม
นะเอาโฉนดไปจำขายความรวยเหลือเกินอย่างนั้นคือความโลภโลภมากบ้านเราก็จะบอกลาภมันจะหายหมดนะเพราะฉะนั้นอย่าโลภนะครับท่านต้องมีความรู้และถ้าไม่ทราบจริงๆไม่ชัดเจนจริงๆถามผู้รู้
ขายความรวยกันเหลือเกิน ครับ ขาย
นะครับถามครูบาอาจารย์ที่เป็นในนามชมรมผู้บริโภคถามส่วนราชการว่าธุรกิจนี้โอเคไหมนะครับแล้วก็นำเรียนนะครับว่าในนามของผู้บริโภคเองเนี่ยได้รับการคุ้มครองจากพระราชบัญญัติขายตรงแบบตรงนะครับว่าซื้อสินค้ามาแล้วทำสัญญาซื้อสินค้าแล้ว
อืม ครับ อืม
สามารถเลิกสัญญาได้ภายในเจ็ดวัน
อืมครับ
นะครับคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวันเขาต้องคืนเงินให้ท่านภายในยี่สิบวัน
ครับ อันนี้เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมเลย
สิทธิโดยชอบธรรม
ครับ
นะครับบริษัทจะไม่ปฏิเสธเลยว่าทำไมเอาของมาคืนใช้ก่อนไม่ได้เลยท่านบอกเลิกภายในเจ็ดวันเขาต้องรับสภาพบอกเลิกแล้วต้องคืนเงินท่านภายในเวลาที่กำหนด
อืมฮึ ครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้
อืม
ท่านจะไม่ถูก รบกวนรำคาญนะครับถ้าเขามาขายของในบ้านเนี่ยไม่ซื้อก็ยังเซาซีให้ซื้อท่านแจ้งมาเลยนะครับว่าเป็นตัวแทนของบริษัทใดที่ทำการอย่างนี้
ครับ
เพราะการนำเสนอขายเขาต้องบอกบัตรประจำตัวก่อนว่ามาจากบริษัทไหน
ครับ
นะครับแนะนำตัวเองก่อนและสิ่งที่เขาจะพรรณนาคุณสมบัติของสินค้าต้องมี ลายลักษณ์อักษร
อืมเป็นฉลากกำกับ
บ่งบอกเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ทานเถอะนะครับมารักษาโรคทุกโรค
ครับ อ่าหายทุกโรค
นะใช้เถอะครับหายทุกโรคอย่างนี้ให้ถามว่าปรากฏไว้ในหลักฐานตรงไหน
นะฮะ
ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็ฝากทางผู้ชมนะครับว่าที่ติดตามรายการเหล่านี้รายการนี้นะครับท่านต้องระมัดระวังตัวเองก่อนอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปฟังสิ่งที่เขามานำเสนอว่าเคยมีคนไปทานแล้วหายนะครับเช่นน้ำยาหยอดตาบำบัดของป้าเชงเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ อืม อืม
นะครับมาหยอดตาเนี่ย
อืม
ถามว่าเอามาจากไหน
อืม
นะครับอย.เขาดูแลไหมเราก็ต้องเชื่อวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไปเชื่อแต่คำบอกเล่าเพื่อนผมเอ่อเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนภรรยา
ครับ
ยังไปซื้อให้สามีหยอดเนี่ยดีนะเนี่ยเพื่อนมายอมหยอด
อืม
นะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านดูรายการแล้วท่านจะคล้อยตาม
ครับ
ผมและทีมงานภาครัฐภาคประกอบการภาคภาคประกอบการกำลังมาจัดระเบียบตรงนี้นะครับแต่ก่อนจัดระเบียบตรงนี้ก็ประชาสัมพันธ์ท่านก่อนว่าอย่าไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับ ครับ
ช่วงของดีมีมาบอก ท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบเนี่ยมีช่องทางใดบ้าง บางท่านอาจจะคิดว่ามันยุ่งยาก แต่ความจริงมันง่ายมากเลยค่ะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ ท่านสามารถขอรับแบบฟอร์มร้องเรียนได้ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลย และยังมี Big C Tesco Lotus Fashion Island ปั๊มปตทที่มีร้านจิฟฟี่ทุกที่ในประเทศไทย หลังจากนั้นท่านก็แค่กรอกแบบฟอร์มร้องเรียนให้เรียบร้อย ใส่ซอง ปิดผนึก ไม่ต้องติดสแตมป์นะคะนำไปหยอดใส่ตู้ไปรษณีย์ได้เลย และช่องทางที่ สอง ท่านสามารถเดินเข้าไปร้องเรียนกับสคบได้เลยโดยตรง โดยไปที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ถนนแจ้งวัฒนะ ขึ้นไปที่ชั้น ห้า ในส่วนของสคบ หรือช่องทางที่แสนจะสะดวกช่องทางสุดท้ายก็คือ สายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก นั่นเอง กดเบอร์ หนึ่งหนึ่งหกหก แล้วก็โทรออกแค่นี้เองค่ะท่านผู้ชม ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเราถูกเอาเปรียบ ท่านก็อย่าอยู่เฉย แจ้งให้หน่วยงานสคบรับทราบ แล้วสคบจะช่วยเหลือท่านเองค่ะ